มื้อนี้สิพามาเบิง กระบะอเนกประสงค์ตัวนี้ใช้รถไถใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กล่างเหล็กล่างหนาสาม เป็นเหล็กล่างหนาสามทั้งโค้งนะครับรอบนอกรอบใน ตัวนี้ก็เป็นเหล็กล่าง ตัวนี้เป็นของรถรุ่นเอ็มนะครับความกว้างสองเมตร กว้างสองเมตร ยาวสองเมตร กว้าง กว้างอยู่ประมาณเมตรยี่ เมตรยี่สิบเมตรสามสิบนะครับ ประมาณนั้นครับ สามารถใช้รถรุ่นใหญ่ได้เลย แข็งแรงครับแข็งแรงทนทานเหล็กหนา สำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาท เก้าพันห้าร้อย บาทครับ จัดโปรโมชั่นเลยช่วงนี้จากปกติกับหมื่นกว่าบาทพุ่นละ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นครับ เอาไว้ขนของครับอเนกประสงค์ขนอ้อยขนมัน ขนสิ่งของไปให้เป็นหน้าไปสวนด้วยครับ ราคาถูกๆ เก้าพันห้าร้อย บาทส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับ ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับหูสลักเป็นหูใหญ่เด้อของรถใหญ่ ครับประมาณนี้เลยเป็นเหล็กล่างตัวนี้จะเป็นเหล็กล่างเหล็กล่างตัวนี้จะเป็นเหล็กแผ่นทึบทั้งหมด อ้อมหมดเลย เก้าพันห้าร้อย บาทครับ เก้าพันห้าร้อย บาทกะ เบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้าอีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สองครับร้านก็อยู่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีคือเก่าครับอยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหาครับ ห่างจากไฟแดงกุดจับสองกิโลเมตรครับ ข้างๆปั๊มบางจาก กะฝากกดติดตามกันนะครับขอบคุณครับ